ผู้สาวหมอลำ คนไข้งามหลายกะด้อ คือจั่งปากหวานแท้ละน้อ ซ่างมาล้อให้น้องอยากอาย อ้ายบ่ได้ตั๋วต้ม ซมไผมักง่าย อ้ายฮู้อยู่บ่ คำเว้าเป็นนาย ซอดออกจากใจอ้ายทุกถ้อยคำ มีแฟนไป่น้อ คนบ่หล่อขอดูแลใจ อย่าเว้าไปทั่วเด้ออ้าย ย้านเปิดห้องใจ แล้วอ้ายมาย่ำ อ้ายเป็น FC มาได้ขวบปีแล้วเด้อคนงาม อยากเอฟหัวใจผู้สาวหมอลำ ให้อ้ายไปถามอีพ่อน้องเด้อ ฮักแต่แรกเจอที่งานพระธาตุนาดูนปีกลาย นางเอกหมอลำบักหลาย เฮียงกันซ่ายล่าย ตาอ้ายคงเบลอ ชุดเพชรสีเขียว มีน้องผู้เดียวเกี่ยวใจอ้ายเพ้อ จนเก็บไปฝันละเมอ เวอร์หลายคุณพี่ สำมะปีเว้าไป มักอีหลีได๋ โปรดเห็นใจอ้ายแหน่คนงาม น้องต้องไปงานลำ เบิดปีบ่เซา สิเอาเวลาไผ ซั่นแลกเบอร์ไว้ก่อน สิได้โทรอ้อนไปขอแลกใจ อะ ๆ แลกเบอร์กะได้ ส่อยรับสายอ้ายแหน่เด้อสาวหมอลำ ผู้บ่าว FC อย่าตั๋วหัวใจให้ช้ำ สิเอฟใจสาวหมอลำ เป็นลูกไผสารคาม ได้บ่น้องหล้า